มาจ้า กินขนมกุนช่ายด้วยกัน วันนี้มีคนพี่สาวใจดีเอามาให้อีกแล้ว ขอบคุณมากนะคะ คุณพี่ติ๋มพี่สาวใจดี เอาขนมกุนช่ายมาให้ เราก็เลยได้กินขนมกุนช่ายนะคะ ถ้าเราทำเองไม่มีอ่ะ มันไม่มีเวลาทำ <laughs> เรามีลาภปากแล้วค่ะทุกคน นี่ ขนมกุนช่ายทอด ไปเวลากลับเมืองไทยนะ ไปเวลาไปเดินตลาดนัดอะ ชอบซื้อกินมากอันเนี้ย เมนูโปรดเลยนะ เมนูโปรด ที่บ้านก็มีกุนช่ายนะ แต่ไม่มีเวลาทำ ทำหลายอย่างไม่มีเวลา <laughs> มาจ้า นี่ มาชิมกัน มาชิมกัน แกทำแป้งได้นุ่มมากเลยนะ แสดงว่าได้สูตรแล้ว <laughs> ได้สูตรแล้ว ได้สูตรแล้วนี่ แป้งนุ่มพี่ติ๋ม นุ่มอร่อยอยู่ เดี๋ยวต้องไปถามสูตรแล้วเนี่ย ว่าสูตรทำยังไง เพราะว่าเคยทำอยู่นะ ครั้งหนึ่ง แป้งแข็ง <laughs> กินไม่ได้ ก็เลยเลิกทำ นี่นุ่ม อยู่ที่กวมนะคะทุกคน ถ้าอยากกินอะไรต้องทำกินเองอ่ะ ถ้างั้นไม่ได้กิน เพราะเขาไม่มีขายเนาะ อย่างเงี้ย ขนมเนี้ยถ้าเราอยากกินเราก็ทำกินเอง แป้งนุ่ม แป้งนุ่ม เข้าท่า เข้าท่า แป้งนุ่ม แป้งไม่เหนียว แกนึ่งมาให้นะ แต่ว่าเรามาทอดเอง นี่ อร่อย อร่อยด้วยกันนะคะ ขนมกุยช่ายที่เกาะกวมเมกาค่ะ ได้กินแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ผู้อุปการะคุณ <laughs> ถูกใจมาก ถูกใจมาก อันนี้ก็คือออเดิร์ฟระหว่างลูกค้าหมดนะคะ เมนูนี้ผ่านค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ